อ่ะเอาใหม่งอ
งอ
ต่อใช่ไหมเมื่อกี้ก็คือเราทำทีแรกคือ อย่างนี้ถูกไหมอ่ะสมมติทำตรงนี้ five times มาลองสิ พอตรงนี้มันเริ่มแบบสบายใช่ไหมโอโบก็ เออลิ้นสำคัญที่สุดเลยนะไป ไปครับ ดี พอลิ้นมันคล่องแล้วนะก็ ทำ ลองไล่โทน ถูกต้องค่ะเป็น ดีมาก แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญคือ งอตัว ng งอเหมือนเราหาว่างอ
งอ งอ
ลึกเข้าไปข้างในเออถ้าหาไม่เจอให้คิดถึงตัวเราหาว่าหรือว่าตัวแบบงองู ng งอ เราจะรู้สึกว่าข้างในเป็นไงคะ
ว้าโล
มีช่องว่างอ่ะลองทำสิ งอ
งอ
ไล่จากต่ำถึงสูง งอ
งอ
คือแบบ เหมือนรถบออะ แล้วตรงที่มันตกเบรกอะโอโบต้องหนีเองเข้าใจไหมคะ
หนีไม่ได้
ไม่ใช่เราต้องเดี๋ยวทำหลายๆรอบเราจะรู้แล้วว่าตรงเนี้ยมันจะแบบ มัน connect ไม่ได้ใช่ไหมเราต้องหนีออกไปไม่งั้นมันจะแตกอีกที งอ ไป
งอ
งอ ไปกันไป แล้วก็มาตาม
เอ
ไปลูก งอ
งอ
แล้วอีกอันนึง คือเย่ โอโบเห็นมันมาจาก chest เมาต้นเออไม่ต้องยืนยิ้มแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย ตรง part สุดท้ายอะ belt อะ มันจะแบบมีแรงแบบพุ่งไปข้างหน้าแล้วถึงค่อยผัดไปที่ head tone แล้วค่อยไปที่ mix tone เข้าใจยังไหนลองทำสิ
เย
เย่ก่อนต่ำที่สุดก่อน
เย
เย่ อีกทีเย้
เย้
โอเค ทีนี้ทำสุดท้ายงอ งอ งอ ตัวล่างก็ได้ ขาไล่เสมหะไป ใช่แล้วเชื่อมโทน ดีมากอะ โอ้ยถ้าหางเสียงมันนิ่งอีกนิดนึงมันจะเลิศมากเลยนะ พุ่งหน้าท้อง หน้าท้อง ดีมากลอง หน้าท้องลูก ไป อ๋อ ไป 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 เอ้า เป็นอ๋อ เอเอเอเร็ว เอเอเอหายใจ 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 เออ